สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบ้านพักตากอากาศ ที่หน้าทะเลหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะครับ บ้านนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านเอกเขนกนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูภายในบ้านกันครับ ชั้นล่างจะเป็นห้องโถง ขนาด 32 ตารางเมตรนะครับ ส่วนห้องนอนกับห้องน้ำจะอยู่ชั้นบนนะครับชั้นบนก็พื้นที่ใช้สอย 32 ตารางเมตรเช่นกันนะครับ บ้านนี้ตั้งอยู่ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณ 59 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลระยอง โรงพยาบาลกรุงเทพระยองประมาณ 16 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่หน้าทะเลเลยนะครับ ตัวบ้านห่างจากชายหาดแม่รำพึงนะครับ ประมาณ 400 เมตรนะครับ เดินจากบ้านไปชายหาดก็ประมาณ 400 เมตรเท่านั้น จะพาไปดูชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณ 30 กว่าตารางเมตรเช่นกันนะครับ เดินขึ้นมาก็จะเจอกับห้องน้ำ ห้องใหญ่นะครับ อันนี้นะครับห้องน้ำ ตัวบ้านพร้อมอยู่นะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ 1,590,000 พร้อมโอนให้นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้องชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงชั้นล่างนะครับ ห่างจากชายหาดประมาณ 400 เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากสระว่ายน้ำ ตรงข้างบ้านเราก็ประมาณ 20 เมตรเท่านั้นนะครับ เดินจากบ้านไปสระว่ายน้ำส่วนกลาง เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านเอกเขนกนะครับ อยู่ที่ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง 16 ตารางวานะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อหนูกับเก๋เข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมบ้านได้ทุกวันนะครับ ควรฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ